ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้หมวยจะมาอ่ารีวิวนะคะ ความแตกต่างระหว่างด้ามค้อนไม้ประดู่กับไม้แดงนะคะอ่าอันนี้เป็นด้ามค้อนอ่า ตอกตะปูค้อนหงอนนะคะ อันนี้ทรงของทางโรงงานหมวยนะคะ ค่ะ อันนี้คือจะส่งร้านค้าแล้วหมวยเลยขออนุญาตรีวิวก่อน อันนี้นะคะ อันนี้ไม้แดงค่ะ นี่ค่ะไม้แดงหมวยจะทำแพ็ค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 ไว้ค่ะ แพ็คหนึ่งก็ยี่สิบห้านะคะนี่ค่ะ สวยค่ะ สวยมากนะคะ อ่า ส่วนอันนี้ไม้ประดู่ค่ะ ค่ะ อันนี้ค่ะไม้ประดู่นะคะ หมวยทำแพ็ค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 ไว้เนาะ นี่ลูกค้าร้านนี้สั่งอ่า เขาเรียกอะไรอ่ะสองสองสองแบบสองไม้นะคะ นะคะเนี่ยค่ะ ไม้ประดู่ก็ลักษณะจะเป็นลักษณะแบบว่าเขาถ้าอ่าคนก็จะชอบลายก็จะเล่นเล่นไม้ไม้ไม้ประดู่ได้นะคะ ถ้าคนชอบลายนะคะ ชอบลาย ประดู่มันก็จะมีหลายลายแล้วแต่ไม้มันเป็นเนื้อไม้ธรรมชาตินะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ไม้ประดู่นะคะอ่าส่วนไม้แดง ไม้แดงก็จะเป็นลายอาจจะแบบไม่ใช่เหมือนไม้ประดู่มันจะแบบ มันจะเหมือนลายเนียนเหมือนกันค่ะ ถ้าคนชอบความแข็งแกร่งอ่ะหมวยก็แนะนำว่าแดงจะ แดงจะแข็งกว่าประดู่อันนี้ยอมรับ แต่ถ้าคนชอบลวดลายบางคนแบบเอาไปแบบเอ้ยติดบ้านไม่โชว์อะไรอย่างงุนอย่างนี้ใส่หัวค้อน ค่ะ ก็แนะนำไม้ประดู่มันจะสวยลายสวยจริงๆค่ะ เนี่ยค่ะนะคะ ไม้แดงก็จะเป็นแบบเนียนๆเหมือนกันนะคะ แต่ความแข็งเนี่ยแข็ง เนี่ยค่ะ ไม้แดงนะคะ ถ้าคนใครสนใจนี่หมวยเลย จัดให้เลยลายสวย อันไหนไม่สวยมาหมวยคัดออกหมวยเน้นขายของคุณภาพนะคะ ถ้าใครสนใจก็ ทักหมวยสั่งผลิตได้นะคะ เบอร์โทรหมวยเหมือนเบอร์เดิมค่ะ เบอร์เดิม ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง ห้า นะคะ หรือ add ไอ ดี ไลน์หาหมวยได้ annyhanafee นะคะ โทรหาหมวยก็ได้เดี๋ยวหมวย add ให้นะคะ นี่ค่ะ งานหมวยเห็นไหมคะ งานโรงงานหมวยเห็นไหมคะกริบค่ะ เนี่ยค่ะ พร้อมส่งแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปแล้วค่ะ โอเคไงก็ฝากผลงานของโรงงานหมวยด้วยนะคะ สั่งได้นะคะค่ะ สวัสดีค่ะ